สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเมย์จะพามาเล่นไอเทมใหม่นะคะ ตอนนี้เมย์อาจจะคนอาจจะเห็นว่าวิวเปลี่ยนไปนะคะ ตอนนี้เมย์อยู่ที่ Escape หัวหินนะคะ มาเที่ยวพาพ่อมาเที่ยวที่หัวหินนะคะ ปกติมาหัวหินจะเป็นแบบไปนอนบ้านอามอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้เป็นครั้งครั้งหนึ่งในรอบปีนะคะ ที่พาพ่อมาเที่ยวและได้มานอนโรงแรมแบบนี้นะคะ ก็ก่อนหน้าที่จะมาทริปนี้เนี่ยได้รู้จักกับไอเทมไอเทมหนึ่งแล้วอยากจะเอามาลองใช้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็เลยเอามาลองเล่นให้ดูกันหน้ากล้องแบบนี้เลยนะคะ ก็คือนี่เลยเธอเดออะไรวะนะคะ ก็เป็นที่นวดกดจุดนะคะ แบบนี้สำหรับใครที่ชอบนวดผิวรักการดูแลผิวนะคะ ก็จะรู้จักกับที่นวดกดจุดหรือ roller ต่างๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นของ Laneige นะคะ เป็นไอเทมใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาไม่นาน โดยที่เขาบอกว่าตัวของวัสดุเนี่ยจะทำจากมีส่วนผสมของทองคำขาวนะคะ แล้วก็มีของไทเทเนียมนะคะ นอกจากนี้ก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นไอจุดเด่นของเขา ซึ่งเขาบอกว่าปกติไอที่นวดหน้าเนี่ย เวลาไอก้านสองข้างเนี่ยมันจะออกมาเท่ากันใช่ปะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาบอกเป็นแบบอสมมาตรนะคะ ก็คือฝั่งก้านด้านหนึ่งเนี่ยจะใหญ่กว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ และตัวที่เป็น roller ตัวหมุนตรงเนี้ยมันจะมีเส้นๆที่คอยช่วยเก็บผิวทำให้รู้สึกแบบยกกระชับดูดผิวเข้าไปนะคะ โดยที่ไอเทมอันนี้เนี่ยไม่ใช่ first impression ที่เมย์เอามาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ลองใช้แล้วชอบมากนะคะ ก็เลยเอามาลองเล่นให้ดูกันอีกทีนะคะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะสำหรับการนวดหน้านี้ใช้ง่ายมากนะคะ ก็คือ หน้าอันเปลือยเปล่ายังไม่ได้ลงอะไรเลยถูกปะนะคะ ก็จริงๆเนี่ยไม่ต้องลงสกินแคร์เลยก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวเมย์เมย์จะชอบลงสเปรย์น้ำแร่นิดนึงให้มันรู้สึกผิวไม่แห้งเกินไป เพราะสำหรับใครที่ผิวแห้งการทิ้งหน้าอย่างเงี้ยไว้นานๆอาจจะรู้สึกแบบไม่มั่นใจรู้สึกว่ามันแห้งเกินนะคะ โดยที่วันนี้มันก็จะใช้สเปรย์น้ำแร่นะคะ นี่ก็เป็นของ Laneige เหมือนกันตัวนี้เป็น Water Side Mist นะคะ Skin Relief Soothing นะคะไซส์มัน กำลังดีก็เลยพกมาด้วย นี่ ประมาณนี้ ให้แค่พอชุ่มชื้น แล้วเดี๋ยวให้มันซึมลงผิวนิดนึงนะคะ เขาแนะนำว่าให้ใช้ตอนหน้าแห้งๆ ไม่โดนสกินแคร์แล้วก็ไม่โดนน้ำนะจะดีที่สุดนะคะ วิธีการใช้ของเขาง่ายมากนะคะ ก็คือว่าหลักการแรกคือลูกตุ้มตัวใหญ่ๆ อันนี้จะเป็นตัวช่วยประคองผิว ก็คือให้อยู่บริเวณช่วงกรอบหน้าด้านนอก ส่วนของก้านตรงนี้นะคะ ก็ให้แนบกับผิวให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ว่าตัวตุ้มเนี่ยมันจะได้ดูดแล้วก็เก็บผิวเข้าไปนะคะนี่คือหลักๆ ส่วนของไอ้เจ้าด้านบนเนี่ยก็คือเป็นตัวช่วยเก็บผิวเหมือนกันแต่จะเป็นตัวประคองอยู่ด้านบนเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่กังวลช่วงบริเวณกรามนะคะ แนวกรามอยากหน้า V shape นะคะ อย่างเมย์เนี่ยมีเขามีแก้มใช่ไหมก็แบบช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ concern นะคะ ก็ใช้ตุ้มข้างล่างนะคะ ให้อยู่บริเวณด้านล่างแนวกราม แล้วลูดขึ้นมาแบบนี้ โดยที่ให้ก้านตรงนี้มันแนบกับผิวให้มากที่สุด แค่วางเฉยๆแล้วก็ลูดขึ้นไป แบบนี้นะคะห้ารอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราจะรู้สึกได้เลยว่าไอตัวตุ้มตรงนี้มันดูดผิวเข้าไปซึ่งเมย์เป็นคนมีแก้มเมย์สัมผัสได้อย่างชัดเจนมากนะคะอันนี้คือจุดนี้อันนี้คือจุดหนึ่งจุดที่สองคือบริเวณช่วงมุมปากขึ้นไปถึงกกหูนะคะก็สำหรับใครที่มีแก้มแก้มยุยๆแบบเมย์อย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าอยากจะให้มันรู้สึกกระชับนิดนึงเหมือนกัน วางขึ้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะคะโดยที่น้ำหนักไม่ต้องแรงมากแล้วก็เวลาจับคือจับยกขึ้นเท่านั้นไม่ใช่แบบว่าถูขึ้นถูลงแบบนี้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะก็คือให้เอาลูกตุ้มอยู่ข้างล่างแล้วก็จับเป็นมุมอย่างนี้ขึ้นไปเท่านั้นนะคะโดยที่ตรงนี้ก็จะได้ทั้งเอ่อเนื้อแก้มตรงนี้แล้วก็โหนกแก้มต่อมาอันนี้เป็นส่วน part ที่เมย์ชอบที่สุดนะคะก็คือบริเวณใต้ตาสำหรับใครที่มีโหนกแก้มแล้วก็มีใต้ตาอาจจะรู้สึกว่ากลัวมันจะหย่อนคล้อยหางตาตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ตุ้มวางแบบนี้บริเวณช่วงอันเล็กอยู่ใกล้ๆใต้ตานะแล้วก็ดึงขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าท่านี้ที่เมย์ชอบเพราะว่ามันสบายตามากเพราะว่าบริเวณช่วงหางตาตรงนี้มันจะถูกดึงขึ้นไปแล้วมันจะรู้สึกผ่อนคลายมากเวลาทำอ่ะเวลานวดหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองลองแบบทำหน้าแบบผ่อนๆน่ะมันจะช่วยให้สบายมากตรงระหว่างคิ้วกับ ใต้ตาตรงนี้ก็ทำได้ซึ่งตรงนี้ก็จะได้บริเวณช่วงแนวคิ้วนะสำหรับใครที่ ขี้ปวดหัวแบบเมย์ปวดตาใช้คอมเยอะนะคะก็จะได้แนวคิ้วกับขมับแล้วก็สุดท้ายคือ บริเวณหน้าผากนะคะก็สามารถทำได้เหมือนกันเป็นการนวดกดจุด อันนี้คือสุดท้ายบนใบหน้า อีกจุดหนึ่งนะคะบริเวณกรอบหน้านะคะเพื่อนๆสามารถใช้เอตุ้มใหญ่ๆ ไว้ข้างนอกนะคะแล้วยกขึ้นแบบนี้ สำหรับใครที่อยากได้ข้างๆหน้าให้มันดูเล็กลงแบบนี้นะคะก็อันนี้เปรียบเทียบให้ดูข้างนี้นวดแล้วนะคะกับข้างนี้ที่ยังไม่ได้นวดนะคะอาจจะไม่ได้เห็นความต่างอะไรกันถึงขนาดนั้นแต่ว่าส่วนตัวเมย์นะเวลาเมย์นวดอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ามันกระชับมันจะเมื่อยโดยเฉพาะช่วงกรามเนี่ยจะเมื่อยกรามมากนะคะเดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันก่อน ตัวของหัวนะคะก็จะใช้วิธีการเหมือนกันก็คือตุ้มใหญ่ๆอยู่ด้านนอกนะคะ แล้วลาก ลงมาบริเวณนี้ลากลงมา ทำตัวให้ผ่อนคลายนะ แล้วลากแบบลงมาตรงนี้ มาตามแนวไหล่อย่างนี้เลย สบายมากจริงๆโอเคนะคะนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์นะคะหลังจากที่นวดหน้านะคะอย่างที่เห็นที่รู้สึกได้ชัดเจนของเมย์นะก็คือว่าช่วงแนวกรามเนี่ยจะรู้สึกตึงๆบริเวณกล้ามเนื้อตรงตรงนี้นะคะซึ่งเหมือนเวลาเราเคี้ยวพวกปลาหมึกอะไรเยอะๆแล้วเราเมื่อยอ่ะมันจะเป็น feel ประมาณนั้นนะคะส่วนตัวและ happy กับผลลัพธ์แล้วก็สนุกดีหลักๆคือรู้สึกว่าได้นวดกระชับผิวและรู้สึกผ่อนคลายนะคะรู้สึกแบบเมย์ปวดหัวช่วงที่ผ่านมาเมย์ปวดหัวแล้วก็ตึงๆบริเวณหน้าบริเวณไหล่บริเวณหัวอย่างเงี้ยมาค่อนข้างไปต่อเนื่องกันนะคะพอมีอีตัวเนี้ยติดเลยจริงๆพอได้มาคือแบบพกติดตัวไปไหนไปไหนไปกันไปด้วยตอนเช้าตอนกลางตอนคืนนะคะหยิบมานวดตลอดเลยนะคะก็ส่วนตัวแล้วใช้แล้วชอบแล้วก็ happy นะคะอันนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะเดี๋ยวจะเข้าไทยเร็วๆนี้นะคะก็ลองไปดูกันได้ที่ช็อปของ Laneige ทุกสาขานะคะอันนี้เอามาเล่นให้ดูกันนะคะเป็นไอเทมที่ใช้แล้วชอบจริงๆนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครอยากดูรีวิวหรือ how to อะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกเมย์ไว้ได้ด้านล่างเช่นเคยนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกด subscribe นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย